การที่ต้องการให้ทุกคนพยายามที่จะหาความรู้ และสร้างตนเองให้มั่นคงนี้ เพื่อตนเอง เพื่อที่จะให้ตัวเองมีความเป็นอยู่ที่ก้าวหน้า ที่มีความสุข พอมีพอกินเป็นขั้นหนึ่ง และขั้นต่อไปก็คือ ให้มีเกียรติว่ายืนได้ด้วยตนเอง การเสริมสร้างสิ่งที่ชาวบ้านชาวชนบทขาดแคลน และต้องการ คือ ความรู้ในด้านเกษตรกรรมโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นสิ่งที่เหมาะสม พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร องค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพื้นที่ครอบคลุม สิบห้าจุดเก้าสอง ตารางกิโลเมตร มีประชากรกว่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ครัวเรือน ใน เก้า หมู่บ้าน สอง ตำบล อาชีพหลักของประชากรคือการเกษตรกรรม ซึ่งคิดเป็นร้อยละหกสิบของประชากร จากบริบทของชุมชนในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำ เป็นชุมชนเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมพี่น้องประชาชนทำนา ทำไร่ การประกอบอาชีพต้องอาศัยทรัพยากรทางธรรมชาติเป็นหลัก โดยองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำ ได้จัดการพัฒนาระบบบริหารจัดการน้ำให้เกิดความสมบูรณ์ ทั้งนี้เพื่อพัฒนาภาคเกษตรกรรม ซึ่งเป็นอาชีพหลักของประชาชน ให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญและสอดคล้องกับสภาพปัญหาของประชาชน เมื่อแหล่งน้ำดี ต้นทุนทางการเกษตรดีแล้ว องค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำ มองถึงกลไกตลาดที่มีผลต่อราคาสินค้าและพืชผลทางการเกษตร ซึ่งมีความผันผวนอยู่ตลอดเวลา ประกอบกับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ประชาชนขาดรายได้ การจัดการเศรษฐกิจชุมชน โดยวิเคราะห์ห่วงโซ่การผลิต ซึ่งพบว่าชุมชนมีของดี มีสินค้าชุมชนหลากหลาย แต่ช่องทางการค้าขายมีจำกัด ใครทำอะไร ผลิตอะไร ก็ขายกันเอง ทำให้มีรายได้ไม่มาก ระบบตลาดเป็นคอขวด ส่งผลให้ประชาชนไปซื้อไปขายของนอกพื้นที่ ทำให้เงินรั่วไหลออกนอกชุมชน ระบบเศรษฐกิจในชุมชนจึงซบเซา ปัจจุบันการติดต่อสื่อสารที่ไร้พรมแดน เทคโนโลยีที่ก้าวไกล ส่งผลต่อสภาพสังคม เศรษฐกิจชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำ เล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ จึงมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน โดยสร้างแพลตฟอร์มการซื้อขายในรูปแบบตลาดชุมชนสองอย่าง ระบบไลน์ตลาดสินค้าออนไลน์ทับน้ำบ้านม้า มีสมาชิกมากกว่า สี่ร้อยแปดสิบห้า คน เพจ เฟซบุ๊ก ทับน้ำเดอะมาร์เก็ต มีผู้ติดตาม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า คน โดยเน้นความประหยัด คุ้มค่า ลดต้นทุน และเกิดความคล่องตัวในการซื้อขายสินค้าในชุมชน นวัตกรรมขององค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำดังกล่าว เกิดจากการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆ ภาคประชาชน ผู้ประกอบการในตลาดสินค้าออนไลน์ ผู้นำชุมชน ประชาชนตำบลทับน้ำและตำบลบ้านม้า เป็นการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาส่งเสริมต่อยอดนำทรัพยากรจากชุมชนที่มีความสมบูรณ์ อันได้แก่ทรัพยากรน้ำ สินค้าทางการเกษตร แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร มาต่อยอดให้เกิดตลาดสำหรับการแลกเปลี่ยนซื้อสินค้าของชุมชน และใช้กระบวนการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ยั่งยืน แก้ไขปัญหาความยากจน โดยเน้นศาสตร์พระราชา โดยมุ่งพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้พึ่งพาตนเองได้ สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ ภายใต้นโยบาย เมืองสีเขียว แหล่งผลิตอาหารปลอดภัย ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีเกษตร พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนสมัยใหม่ ยกระดับคุณภาพชีวิตและความสุขของประชาชน เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
ครับสวัสดีครับ ทุกท่านที่เคารพนะครับนะครับผมเรวัตประสงค์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็ ตั้งแต่เป็นปลัดอำเภอมาเนี่ยนะจนเป็นนายอำเภอเป็นปลัดจังหวัด เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโครงการของตำบลทับน้ำนำโดยท่านนายกกิตภพเนี่ยแล้วก็ไอ้กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและสิ่งสำคัญคือการบูรณาการกับทุกภาคส่วนทั้งไอ้พนักงานส่วนตำบลทั้งพี่น้องประชาชนต่างๆเนี่ยที่ได้ลุกขึ้นมาเนี่ยในการต่อสู้ร่วมกับท่านนายก คือทำยังไงเนี่ยพื้นฐานของคนเนี่ยถ้ามีน้ำถ้ามีกิน นะครับไอ้ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวสิ่งนี้เนี่ยผมได้ยินนายกพูดมาตลอด จากการที่ต้องไปซื้อของกินต่างๆซื้อปลาซื้อผักนะครับตามตลาดเนี่ยคนตำบลทับน้ำมันม้าเนี่ยก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปส่วนวัตถุดิบที่เหลือสินค้าทางการเกษตรเนี่ยก็มีการแปรรูปนวัตกรรมต่างๆที่ทางทีมงานของตำบลทับน้ำทำเนี่ยก็คือเรื่องของตลาดออนไลน์และสิ่งสำคัญคือเริ่มมาถนนคนเดินตรงนี้ถนนคนเดินเริ่มมาแล้วสองครั้งนะครับครั้งต่อไปจะเป็นครั้งที่สามเนี่ยนะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นครั้งที่สี่ที่ห้าแล้วก็จะอยู่อย่างยั่งยืนโดยจะมีแต่คนทับน้ำสินค้าที่ทับน้ำนะครับใครที่มาซื้อเนี่ยคนที่มาดูแล้วอยากจะซื้ออะไรอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการทำนวัตกรรมจากพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียง ความสุขที่พี่น้องประชาชนตำบลทับน้ำมีเนี่ยก็คือในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับตามศาสตร์พระราชาคนตำบลทับน้ำมันมาเนี่ยมีกระปุกออมสินคือธรรมชาติ
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำเนี่ยมีโครงการนะคะตลาดออนไลน์ ดิฉันเองเนี่ยเป็นผู้ซื้อ เป็นผู้ซื้อที่อุดหนุน หลากหลาย หลากหลายของสินค้าในตำบลแม่ม้าทับน้ำของเราเนี่ย เป็นสินค้าที่มีคุณภาพเราไม่ต้องสามารถไปซื้อตามตลาดได้นะคะตรงนี้เราลดเวลาของเราในการที่มาอุดหนุน คนในชุมชนเรา นะคะแล้วก็ ทำให้การสั่งซื้อง่ายสะดวก นะคะส่งตรงถึงบ้านนะคะแล้วก็มีการเอ่อจ่ายจ่ายเงินกันโดย โอนกันโดยไม่ต้อง มา ใช้เงินสดกันนะใช้โอนกันนะคะก็ก็สะดวกตลาดออนไลน์หรือโครงการของที่ว่าต่อเนื่องมาถึงถนนถนนคนเดินของอบต.ทับน้ำ ในส่วนนี้ดิฉันน่ะรู้สึก รู้สึกว่าเป็นเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ คือสามารถที่จะทำให้เกิดรายได้ในชุมชนของเรานะคะ แล้วสินค้าที่ได้ก็เป็นมีคุณภาพนะคะ แล้วก็ จากการที่ดิฉันไปสัมผัสเดินตลาดคนเดินนั้น มาสองสองครั้งแล้ว ก็ มีความรู้สึกว่าจากที่ไปสัมผัสเนี่ยทุกๆคนมีความสุขกัน คนรู้จักที่ไม่ใช่คนที่ทำน้ำบ้านม้า เป็นคนตำบลหรือจังหวัดใกล้ๆเคียงเนี่ยเขาก็มาเที่ยวกันนะคะตรงเนี้ยเขามาอุดหนุนเขายังถามต่อไปว่าโอ้น่าจะมีให้มากกว่า สองวันในหนึ่งเดือนนะคะอันนี้เขาบอก มันดีมากๆเลยนะเขาก็อยากจะมาเออซื้อของมาจับจ่ายกันตรงนี้ เออบุคคลภายนอกหรือคนในตำบลแม่ม้าทำน้ำเราดูหน้าตาสดใสนะคะมีความสุขกันจากที่ได้สัมผัส เออฉันเองไปอุดหนุนตลอดค่ะทั้งสองครั้งที่ได้จัด โครงการนี้เข้ามานะคะ
ครับมันมันมันสะดวกสบายขึ้นมากนะครับจากแต่ก่อนผมอยากกินอะไรเนี่ยผมก็ต้อง ต้องไปตลาดเลยนะครับสมัยนี้ไม่ไม่ต้องแล้วครับแค่เช้าตื่นมาอยากทานอะไรผมเปิด ขึ้นมาในไลน์ก็เลือกได้เลยครับมีหลายอย่างเลยไม่จะเป็น อยากจะทำอาหารเองมีผักมีปลามีทุกอย่างหรือว่าผมอยากจะ ซื้อข้าวมันไก่เงี้ยแค่สั่งเลยครับ ร้านค้าก็จะบริการมาส่งถึงบ้านเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องขับรถไหนครับผมแค่อยู่บ้านก็มาส่งเลยครับ แล้วก็เรื่อง เรื่องการจ่ายเงินก็เดี๋ยวนี้ผ่านแอปเลยครับเพราะเดี๋ยวนี้ มันเป็นโลกยุคใหม่แล้วนะครับเป็นโลกยุคดิจิตอลแล้วครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปเดินไปเอาเอาเงินไปจ่ายไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวถึงเวลาปุ๊บ ทาง พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาห้อยไว้ที่บ้านผมเลยครับผมก็แค่เดินลงมาเอาแค่นั้นเองครับ พี่น้องในตำบลเรานะครับได้เอาสินค้าภายในบ้านในครัวเรือนในรั้วบ้านตัวเองเอาออกมาวางขายวางจำหน่ายนะครับบางคนมีฝีมือมีอาชีพทำน้ำปั่นทำอะไรเป็นก็ออกมาตั้งขายครับและถามว่าเราคนในตำบลอุดหนุนพี่น้องในตำบลเราเองเนี่ยครับ ยังไงเราก็ดีใจเราก็ภูมิใจเอ้ยนี่ร้านพวกเรานะร้านคนในตำบลเรานะครับเราก็ช่วยกันอุดหนุนช่วยกันอะไรนะครับ ทั้งกินแล้วก็รสอร่อยปลอดภัยอาหารเราก็รู้ว่าที่มาที่ไป ทั้งปลอดภัยแล้วก็เราก็มีความสุขที่เราได้อุดหนุนพี่น้องของเรา ในตำบลของเราครับ
พี่ก็คือเป็นแม่ค้าคนหนึ่งเหมือนกัน พอพี่ไปขายปุ๊บพี่คือพี่ได้ความประทับใจก็คือหนึ่งสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน คือประการที่สองที่ประทับใจมากที่สุดก็คือ ชุมชนแต่ละชุมชนรักใคร่สามัคคีสามัคคีกันอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ไม่เคยออกค้าขายที่ไหนเลย ครั้งแรกของชีวิตเหมือนกัน พอไปสัมผัสปุ๊บความจริงใจความน้ำตาคลอมันจะมันจะออกไหลออกมาคือช่วยเหลือกัน อย่างฝนตกเนี้ยอ่ะพี่พี่มาช่วยกันนะ อย่างพี่วันนั้นพี่ทำทำเก็บของไม่เสร็จยังมีเด็กมาช่วย พี่เอาน้ำไหมเพื่อให้พี่ซึ้งอ่ะซึ้งตรงนี้ คือเหมือนกับเกิดความรักความสามัคคีแล้วรู้จักกันไปทั่วเลยตอนนี้เห็นปะไปไหนก็พี่รุ้งพี่รุ้งพี่รุ้งไปไหนก็เยลิพี่รู้จักเขาทั่วเหมือนกันและประการที่สามคือครอบครัว ครอบครัวพี่จริงๆอ่ะไม่ไม่มีหรอกที่จะมารวมตัวกันแบบนี้ ทุกคนทำงานทุกคนต้องทำมาหากินกัน พอมางานนี้ปุ๊บโหรวมตัวกันหมดเลยและญาติพี่น้องก็มากันคือได้ความสุขตรงนี้ เงินที่เรามีอยู่ซื้อตรงนี้ไม่ได้นะ พี่ก็เลยแบบประทับใจตรงนี้มากสุรหลักไม่เคยเข้ามานะคะไม่ไม่เคยเลยที่จะมาค้าขายตรงนี้ ไม่คิดด้วยพอมาปุ๊บเนี่ยอยากจะขายต่อไปอีก
พอดีการค้าขายในกลุ่มไลน์ทีแรกหนูก็ไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์เนาะมันก็จะมีแค่ลูกค้าแบบหน้าร้านเราแต่ถ้าพอเรามีในไลน์ปุ๊บ เอ้ยคนนี้เขาจะบอกว่าเนี่ยสั่งสิร้านนี้สิพอเขาได้เบอร์โทรแล้วทีนี้เขาก็จะสั่งเป็นเจ้าประจำของเราเลย จากแบบว่ารายได้เราจะแบบจะต้องรอลูกค้าเดินเข้ามาหาอันนี้เราไม่ต้องแหละเราลงในไลน์ปุ๊บลูกค้าเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรอย่างเงี้ยจ้ะ เป็นรายได้มากขึ้น จากที่แบบว่าบ้านเราแบบมันเงียบเหงามานานนะเนาะมันก็มีช่วงดีไม่ดีแต่พอมีตลาดเดือนหนึ่งสองครั้ง อย่างที่แบบเนี่ยพอไปตั้งปุ๊บ ลูกค้ามาแหละ ร้านยังตั้งไม่เสร็จเลยรายได้ก็เข้ามาแหละคือยังไงก็หมดอะหมดแน่นอนว่าเผลอหมดก่อนที่ตลาดเราจะเลิกด้วยมันก็ไม่ได้ได้เฉพาะตัวหนูอาจจะได้แบบกับครอบครัวด้วยเนาะมาจุนเจือครอบครัว อาจจะแบบไม่ได้ถึงขั้นว่าอุ้ยได้เป็นเงินเดือนมากโขอะไรแต่เราก็ได้แบบว่า ยังได้แบบได้ค่าน้ำมันรถได้ค่ากับข้าวได้ค่ากินได้ค่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยจ้ะตลาดเนี้ยมันคือความสุขหนูครอบครัวหนูแล้วก็ชุมชนของหนู
จากที่เรามีอาชีพหลักอยู่แล้ว คือเสริมสวยหลังจากที่มีตลาด เราก็สามารถเพิ่มรายได้จากการที่เราเสริมสวยแล้วเนี่ยตอนเย็นเราก็ไปขายของมากขึ้นเราก็ได้ทั้งลูกค้า ในของที่เราจะไปขายแล้วก็ลูกค้าที่เราจะสามารถจะรู้จักเพิ่มมากขึ้น จากการทางสื่อโซเชียล add เฟซ add นู่นนี่นั่นลูกค้าก็สามารถเห็นว่าเราทั้งขายของทั้งทำเสริมสวยนู่นนี่นั่นมันเป็นการเปิดโอกาสของเราได้อีกคือเปิดโอกาสนอกจากกลุ่มที่อยู่ในทับน้ำบ้านม้าหรือบริเวณใกล้เคียงได้อีกคือรายได้รายได้เพิ่มขึ้นแน่นอน พอรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็แบบว่ามีกำลังใจแล้ว ว่าอ้าวโอเคเราได้ได้จากแบบอาชีพหลักเรามามีอาชีพเสริมรายได้เพิ่มขึ้นอีก เราก็มีกำลังใจพอมีกำลังใจมีรายได้อันที่สองเลยมีความสุข พอมีความสุขปุ๊บ เอ่อพอเอ่อตลาดนี้มี การทำกิจกรรมต่างๆเราก็สามารถพาลูกพาหลานหรือพาครอบครัวของเราเนี่ย ไปเที่ยวไปกินไปเดินเล่นไปถ่ายรูปและถามว่าที่บ้านเนี่ยคือ มีทั้งหมดเลยก็คือทั้งน้องทั้งพ่อทุกคน ไปขายของไปทำกิจกรรม ทุกอย่างเลยคือแบบมันมันให้เห็นว่าทุกคนร่วมกิจกรรมแสดงว่าทุกคนมีความสุขในการทำกิจกรรม นี่แหละค่ะ
เลยครับ ตั้งก็มีตลาดออนไลน์ คนยอดสั่งก็เยอะขึ้นครับเพราะมันง่าย การติดต่อก็ง่ายบางทีเงินสดก็ไม่ต้องรับแล้วก็รับโอนเอาครับผมอะภูมิใจครับที่ได้ทำของอร่อยๆให้พี่น้อง ชุมชนในชุมชนเราได้กินครับแล้วก็ของ ของดีๆนี่เราก็ซื้อมาจากในชุมชนของเราครับเพื่อเป็นเงินหมุนเวียนนะครับผมได้มีรายได้เพิ่มขึ้นครอบครัวผมก็มีความสุขขึ้นครับ จากตลาดออนไลน์และสู่ถนนคนเดินเนี่ยยิ่ง ทำให้พบปะลูกค้าเยอะขึ้นและรู้จักคนเยอะขึ้นครับคนในชุมชนนะครับ แล้ว ขายมั่งแจกมั่งอะไรก็ ก็รู้สึกว่าได้ผลตอบรับดีมากเลยครับขอบคุณ ทางอบต.มากเลยครับขอบคุณ
สวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพรักครับผมนายกิตภพเฉยฉ่ำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับน้ำก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะที่ผ่านมาจนทำให้อบต.ทับน้ำเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับ ก็จะเรียนท่านกรรมการแบบนี้นะครับนวัตกรรมต่างๆที่เราพัฒนามาจนถึงปัจจุบัน นะครับคงชื่อโครงการจากผืนนาสู่ตลาดวิถีใหม่ ครับที่อบต.ทับน้ำมีโครงการตลาดออนไลน์มาประมาณสองปีกว่าๆนะครับ เรามีสมาชิกอยู่เกือบห้าร้อยคน มีการค้าขายอยู่ในตลาดออนไลน์เนี่ยเดือนละประมาณ ตก เจ็ดล้านกว่าบาทนะครับฉะนั้นเองเลยจากผืนนาสู่ตลาด วิถีใหม่เนี่ยที่เราพยายามจะทำนวัตกรรมขึ้นมาเนี่ย ในการสร้างตลาดออนไลน์มาแล้วก็ถนนคนเดินในปัจจุบันเนี่ย เราต้องการให้พี่น้องประชาชนได้สร้างงานสร้างอาชีพและมีรายได้ครับเป็นการนำผลิตภัณฑ์ต่างๆที่พี่น้องประชาชนได้ผลิตมาหรือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนี่ย เอามาค้ามาขายกันนะหรือ เป็นการพัฒนานะแปรรูปผลิตภัณฑ์ซึ่งเหลือจากการกินการใช้ในครัวเรือนแล้ว เราจัดงานตลาดออนไลน์และก็ถนนคนเดินไปเนี่ย ถือว่าได้รับการตอบรับจากภาคประชาชน นะและคนทั่วไปอย่างดีเยี่ยมเลย ครับเมื่อสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเข้ามาเดินชมทั้งสองวันในตลาดออนไลน์เราเนี่ย สี่พัน กว่าคนนะครับทั้งเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็มีรายได้สู่ หมู่บ้านสู่ร้านค้าเนี่ย นะครับวันละประมาณ สองแสน ก็จะเหลือว่า สี่แสน กว่าบาทเป็นนวัตกรรมซึ่งท้องถิ่นเอง นะครับเป็นคนคิดร่วมกับทาง มหาลัยจุฬาลงกรณ์มหาลัยนะครับเป็นคนสร้างสรรค์งานนี้ขึ้นมา สิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยก็เป็นการแก้ปัญหาเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านตำบลเนี่ยเรามีรายได้ นะครับมีอาชีพมีงานทำที่เราจะพัฒนาให้ต่อเนื่องไปนะครับคือมีโจทย์ว่าจะทำให้อย่างไรเนี่ยให้ตลาดแห่งนี้ทั้งตลาดออนไลน์และถนนคนเดินมีความยั่งยืนนะถูกพัฒนาไปเรื่อยๆในการจัดทำตลาดครั้งนี้เราก็พยายามจะหากิจกรรมต่างๆเข้ามาเสริม ปัจจัยที่ทำให้เกิดความสำเร็จและยั่งยืนต่อไปก็คือความร่วมไม้ร่วมมือจากภาคประชาชนจากพ่อค้าแม่ค้าจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเราจะร่วมกันพัฒนาให้ตลาดแห่งนี้ นะในฐานะ เป็นนวัตกรรมของอบต.ทับน้ำจากผืนนาสู่ตลาดวิถีใหม่ให้ยั่งยืนต่อไปครับถนนแห่งนี้ เปี่ยมไปด้วยความสุขนะครับและความรักนะครับความศรัทธาที่มีเกิดขึ้นถนนแห่งรอยยิ้มครับตามวิสัยทัศน์ของอบต.ทับน้ำ ตำบลบ้านม้าและตำบลทับน้ำจะต้องเป็นเมืองมั่งคั่งมั่นคงรุ่งเรืองอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ
มาร่วมแรงสร้างชีวิตใหม่เพื่อเกษตรกรไทยร่วมพลิกฟื้นประเทศ